ค่ะวันนี้เอ่อ To be outing นะคะ episode ทูค่ะ เป็นทริปแรกที่จะออกทริปอย่างจริงจังนะคะ อากาศดีมากๆ วันนี้แสงแดดสวยงาม นะวันนี้เรานัดกันที่ Be Happy Camp แก่งคอยสระบุรีนะคะ นี่เมนูชาวแคมป์นะคะ เป็นบาร์บีคิวหมูค่ะ นะคะซอสก็ทำเองค่ะฝีมือฝีมือเชฟติ๊กนะคะ
ลองดูว่า หายชมพูหรือยัง
ดูดีมากค่ะ ดูดีมากค่ะ อ่าทีมงานค่ะ
ดี
อ่าอันนี้คือสเต็กค่ะ สเต็กค่ะ ทอดไปทานไป คนนี้คนนี้รอนะคะ คนนี้รอลูกค้ารายใหญ่ โอเคค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะ ฝนหยุดตกแล้วก็เลยกางหลังคา คืนนี้ก็น่าจะนอนสบาย เพราะว่า ได้เปิดหน้าต่างหลังคาตรงนี้นะคะให้ลมพัดเข้ามาอากาศถ่ายเทได้ได้สะดวกนะคะ พลังงานคืนนี้นะคะ เราใช้จาก power box ตัวนี้ค่ะ จาก Certain Certain Power นะคะ นะคะเป็นเอ่อ power box ที่ สั่งทำนะคะ made to order นะคะ จากเอ่อเพจ Butter of All นะคะ ก็จะมีเอ่อตรงนี้จะเป็นเอ่อกระแสไฟตรงนะคะ ตรงนี้เราใช้สำหรับพัดลมค่ะ คืนนี้แรงดีมาก เย็นเลยค่ะ เย็นสบายแน่นอนนะคะ ตรงนี้พัดลมเย็นมากนะคะ สำหรับ อ่า power box ตัวนี้ก็คืนนี้สบายๆเลยนะคะ ชาร์จมาเต็มเต็มแม็กเลยค่ะ อันนี้ชาร์จได้ทั้งกระแสไฟบ้านนะคะ กับพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ วันนี้แดดดีก็เปิดชาร์จโซลาร์เซลล์นะคะ นะคะ ตอนนี้เอ่อ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะคะ คืนนี้สบายแน่นอนนะคะ ใช้ได้ทั้งคืน ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี ค่ะ ยู เอส บี นี่ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จโน้ตบุ๊กนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวจะชาร์จโทรศัพท์ไว้ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นชาร์จที่ เป็นไฟสำหรับส่องสว่างค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไว้ตอนกลางคืน นะคะ ตอนนี้ก็ปิดไปก่อน ชึบ คืนนี้ก็แน่นอนสบายมาก ส่วนที่ลานกางเต็นท์มีไฟ ไฟฟ้าให้ต่อพ่วงมานะคะ เราปลั๊กพ่วงลากมานะคะ ปลั๊กพ่วงอันนี้ สามสิบ เมตรเลยค่ะ สบายมาก ไกลแค่ไหนก็ไปได้ ก็เลยได้โอกาสวันนี้เราใช้ใช้ตู้เย็นค่ะ ใช้ตู้เย็นนะคะ นะคะวันนี้ก็ เสียบปลั๊กทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเริ่มเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแช่พวกเครื่องดื่มไว้ตอนเช้านะอันนี้ไม่ค่อยได้เปิดใช้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะ work แค่ไหนนะคะ แต่ก็โอเคอยู่ได้พอได้น้ำเย็นๆดื่ม ตรงนี้ก็เป็นสุขาเคลื่อนที่นะคะสำหรับกลางคืนนะคะ จะเริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิด กางมุ้งนี้กันแมลงเข้าไว้ก่อนนะคะ ชุบนี่ ตรงนี้ก็เผื่อเอาไว้ชืบนะคะ เดี๋ยวลองไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยมาปิดกันดีๆอีกทีค่ะ นี่คือผลงานของตู้เย็นนะคะ เมื่อคืนนี้โอ้ถือว่าเย็นใช้ได้เลยค่ะ นะคะ น้ำเย็น ได้พอสมควรเลยแหละนะคะ แช่อาหารที่อาหารสดอ่ะน่าจะอยู่ได้สบาย นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นไฟบ้านอะไฟไฟแบตยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยวสำหรับทริปต่อไปอาจจะมี ไม่ต้องถือกล่องโฟมไปนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะสะดวกแค่ไหนเดี๋ยวค่อยทดลองไปเรื่อยๆค่ะ